เจ้านายทำอะไรอ่ะ ก็นี่ไงกำลังนั่งอ่านคอมเมนต์ของน้องๆอยู่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะทุกคน อยากพูดคุยอะไรกับพี่เนี่ยก็สามารถพิมพ์ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาให้ทำลายสถิติไร้เดิมไปเลย ทุกไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพี่มากๆเลย ขอบคุณนะ ว่าแต่ทำไมเธอตัวสีชมพูเนี่ย
คือว่าฉันมีแม่ตัวสีชมพู นั่นไงแม่ฉัน สวัสดีแม่ฉันสิ แม่คะ หนูพาเพื่อนมาหา
เฮ้ย แม่เธอ
แม่จ๋า อ้าว เพื่อนหาย ลูกจ๋า เป็นไงบ้างลูก สบายดีหรือเปล่า วันนี้แม่เอาขนมมาให้ด้วยนะจ๊ะ แม่ ทำไมแม่ถึงทำกับหนูแบบนี้ ช่วยฉันด้วยแม่จ๋า อย่ากินแขนหนู
บ้าไปแล้วทุกคน แม่อะไรจะหน้าตาแบบนี้ รีบกัดมันแล้วเหมียว กัดมัน ได้แล้วเดี๋ยวเหมียวจัดให้ ดีมากเหมียว เรารีบเพ่นจากที่นี่กันดีกว่านะคะ โอ้โหน่ากลัวชะมัด แล้วนี่อะไรเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอหนีไปจากที่นี่เอง
เฮ้ยทุกคน ทำไมคุณแม่ขายาวตัวนี้เนี่ย มีรูปร่างที่แปลกๆนะคะ ขาของเธอเหมือนเป็นขบวนรถไฟเลย ใครรู้บ้างว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อแบบใหม่ว่าอะไร ใครจะไปรู้แล้ว ใครเป็นคนสร้างเนี่ย
มาเถอะจ้าไม่ต้องกลัว เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พี่ก็ว้ามาอีกแมปหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ที่นี่เนี่ยน่าจะปลอดภัย ปลอดภัยบ้าอะไร อะไรอะ
จะรีบไปไหน มานี่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน คุณแม่ขายาวมาจากไหนกันคะเนี่ย มีใครรู้บ้างคะ ว่าคุณแม่ขายาวมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ย เหมียวว่าหลบก่อนดีกว่า ดูจากสภาพคุณแม่เขาน่าจะหิว โอเคทุกคน เดี๋ยวเราหาที่แอบกันก่อนดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราโดนคุณแม่ขายาวจับไปแล้วก็ เราอาจจะต้องตายแล้วก็อยู่ที่นี่ตลอดกาล เฮ้ย มันไปทางนั้นแล้ว พี่จะต้องหาทางแอบก่อนนะทุกคนอุ้ย รีบวิ่งเร็วรีบวิ่งเร็ว เราจะไปแอบที่ไหนดีอะเหมียวโอ้ไม่รู้ เฮ้เจ้านายได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงอะไรอะทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะคะ เสียงเหมือนเด็กร้องไห้โอ้นั่นไงอยู่ตรงนั้น
ตุ๊กตาของฉัน มันพังแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรนะตุ๊กตาพังแล้วเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไรนะ ว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ
แม่คะ หนูหิวแล้ว
เฮ้ยหิวอะไร
แม่คะหนูอยากกินผู้หญิงปิ้งย่างแม่ทำให้หนูหน่อยนะคะ
เดี๋ยวก่อนผู้หญิงปิ้งย่างอะไร ฉันเป็นคนนะไม่ใช่ชาบู
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่ทำแมวปิ้งย่างให้ด้วย
โอ้โหทุกคนพี่ว่าพี่ไม่ไหวแล้วอะพี่ต้องตายคาที่แน่ๆเลยอะเจ้านายเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้
รอก่อน ว่าแต่เราจะคานทำไมเนี่ย map นี้มันไม่ใช่ map survivor ซะหน่อย โอ้โหทุกคนคือ map นี้พี่คิดว่าภาพเอฟเฟกต์คือสวยมากๆเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นคุณแม่ขายาวได้ด้วย
ใช่ละจ้า
แล้วยังมีตัวละครนะคะอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะใครรู้จักบ้างว่าตัวนี้ตัวอะไรหูยเราสามารถที่จะใส่เสียงเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะทุกคน ถามว่ามันมีความสยองไหมพี่ก็ว่ามันก็สยองนิดนึงนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอมองรวมๆแล้วมันก็ดูน่ารักตะมุตะมิดีเหมือนกันนะ <laughs> ดูดิดูหน้ามัน มันเหมือนหมาผสมกับอะไรอะกิ้งกือไหม เอาล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแกล้งคนอื่นกันนะคะเพื่อนๆบางคนที่เข้ามาในแมปนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยคือเจ้าตัวนี้
ฉันเป็นตัวนี้แล้วยังเป็นเหมือนกันดิ
โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้เดี๋ยวเราเป็นตัวตัวนี้แล้วกันนะอันนี้มันน่าจะเป็นอะไรอะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเปลี่ยนตัวนะทุกคนเราก็ต้องทำการ reset ก่อน
เธอเป็นใครอ่ะ
สภาพตัวพี่ตอนนี้กลายเป็น noob สีเหลืองเฉยเลยนะทุกคนเอาละค่ะเราจะไปเปลี่ยนเป็นเตามะเมื่อกี้นี้มันเตาหรือเครื่องซักผ้าทุกคน แล้วตอนนี้เหมียวก็หายไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ย โอเคทุกคนเราเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่านะคะนี่เลย น่าจะเป็นเตาอบนะทุกคน แล้วก็มีเตาแก๊สอยู่บนหัวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะไปหาเหยื่อกัน หิวเหลือเกินอาหารอยู่ไหน อาหาร เมื่อได้ยินเสียงมนุษย์อยู่ตรงนู้น นี่ไงมนุษย์มาแล้ว
อย่าเข้ามา
หนีทำไมเล่ามานี่ก่อน
อย่านะ อย่า
อาหาร เจอเป้าหมายแล้วอาหารใช่ไหม
สวัสดีค่ะมีอะไร
ตั้งแต่เล่นมาทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ นี่เลย กระเป๋าสุดสวยนี้ บอกเลยว่าเป็นกระเป๋าฟรีที่เราสามารถหาได้ อยากรู้แล้วไปดูกันเลย เข้าไปที่แมปนี้นะทุกคน นี่เลย แล้วจากนั้นนะคะ ก็เข้าไปที่ประตูตรงนี้เลยค่ะทุกคน นี่ประตูสีชมพูตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้กระเป๋ามาแบบง่ายๆเลยนะทุกคน นี่นะคะ มันเป็นอีเวนท์ที่ทำให้เรานะคะ ได้กระเป๋าแบบฟรีๆเลยค่ะเฮ้ยชุดที่นี่คือแบบดีงามมากๆเลยนะคะ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อไปใส่ในโอกาสไหนนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะให้พี่ไปงานราตรีก็บอกพี่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ชุดนี้ไป <laughs> เอ้ยชุดนี้ก็สวยนะ ดูดิ มีดอกกุหลาบฟุ้งฟิ้ง ว่าแต่เหมียวหายไปไหนแล้วเนี่ยเหมียว และจากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะเดินนะคะ ตรงมาเรื่อยๆเลย เฮ้ยชุดนี้ก็สวยนะ เหมือนเป็นแบบไฮโซไฮโซนิดนึงนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เรากำลังนอกเรื่องแล้ว นี่ทุกคนเดินมาตรงนี้เลยนะคะ และสักแป๊บหนึ่งมันก็จะมีนี่เลย ปรากฏแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้กระเป๋าสุดสวยมาครอบครอง แล้วก็ไปทำการใส่กระเป๋าแล้วก็เดินไปอวดเพื่อนได้เลย ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า